คุณแซ่บนัวครัวทองนะครับนะครับผมนะครับ สวัสดีเจ็ดท่านนะครับผมนะครับอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่น้ำผึ้งเรามาแล้ว พี่น้ำผึ้งสุดสวยเรามาแล้วนะครับ ผมสวัสดีพี่น้ำผึ้งด้วยนะครับ ผมนะครับ ผมเย็นนี้มีคอนเทนต์เยอะขึ้นไลฟ์บ้านยายสีต้องฮ่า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 นะครับ จากพี่มินิดาใช่เลยนะครับ ผมนะครับ นี่แหละนะครับ ผมเราก็เอาจากครูบาอาจารย์นะครับ ที่แนะนำมาว่าเราต้องหาคอนเทนต์หาประเด็นให้เป็นนะครับ ยังจะอ่าเป็นประเด็นอ่าประเด็นเด็ดประเด็นร้อนเนาะมาหาเรื่องมาคุยกันนะครับ ผมบาวกี้สวัสดีค่ะนะครับ ผมจากพี่แซบนัวเนาะนะครับ ผมพี่มินิดาก็หัวเราะแล้วนะครับ ผมนะครับ น้ำผึ้งน้ำผึ้งนะครับ พี่น้ำผึ้งเอ้ยนะครับ ผมทุจ้าเด้อจากน้องหวึงนะครับนะครับ พี่จิตภาก็จอดไว้ปลูกผักกาดค่ะได้เลยครับ พี่จิตภานะครับ ผมได้เลย ยินดีมากครับนะครับ คุณแมวแก่สวัสดีครับนะครับ ผมล็อกก่อนหน้าแมวแก่มาแล้วนะครับ ผมแมวแก่มาแล้วจับแมวล็อกก่อนนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ พี่แมวแก่สวัสดีครับนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ล็อกไว้ก่อนไม่ให้หนีไปไหนแล้วนะครับนะครับพี่มินิดาสวัสดีค่ะนะครับ ผมจากพี่แซบนัวเนาะนะครับผมพี่ตุ้ยต้องเอาน้ำมันจากบ่าวหมอนนะครับอ่าฝนของยาวใหญ่อ๋อได้เลยได้เลยได้เลยนะครับ ผมของยาวใหญ่จะทำให้ลมแรงเนาะนะครับ ผมใช่เลยน้องบึงใช่ใช่ใช่พี่นาสกลก็สวัสดีนะครับ คุณแมวแก่นะครับ ผมนะครับพี่แซบนัวก็แมวแก่สวัสดีค่ะนะครับ ผมพี่น้ำผึ้งก็บอกว่าน้อมรับจ้านะครับสาวบึงคนสวยนะครับ ผม พี่น้ำผึ้งก็บอกว่าหัวใจกอดๆไปเลยนะครับ ผมพี่แซบนัวก็บอกว่านะครับยายหลานพาทัวร์สวัสดีค่ะนะครับ ผมพี่นัทก็บอกว่าสวัสดีครับ คุณน้ำผึ้งนะครับ ผมนะครับพี่แซบนัวก็บอกว่าน้ำผึ้งผสมมะนาวสวัสดีค่ะนะครับ ผมพี่กิ่งก็บอกว่าสวัสดีแซบนัวตัวทัวทองจ้านะครับ ผมพี่จิดาภานะครับ ผมก็บอกว่าไหว้ๆเด้อนะครับ ผมจากพี่มินิดาเนาะนะครับ ผมนะครับ พี่น้ำผึ้งก็สวัสดีจ้านะครับ พี่เพนนะครับ ผมนะครับ สาววึงบ่าวกี้นะครับ พี่แซบนัวนะครับบ่าวนัทนะครับ ผมพี่น้ำผึ้งก็ไหว้รวมไปเลยนะครับสุดสุดยอดเลย ไม่ได้ละใครแก่พี่แมว <laughs> นะครับนะครับพี่กิ่งก็สวัสดีน้ำผึ้งผสมมะนาวค่ะนะครับ ผมพี่แซบนัวก็จอดให้นะคะ ช่างตุ้ยทำอาหารแรงค่ะได้เลยครับ พี่แซบนัวครับ ผมขอบคุณมากครับนะครับ ไม่เปิดหน้าเหรอครับนั่นแน่นะครับ ผมอันแน่อันแน่อันแน่นะครับ ผมเดี๋ยวก่อนนะครับ ผมนะครับ ให้คนมาได้ตอนนี้เหลือท่านเดียวเองนะครับ ข้างบนนะครับ ลมบนมีแค่ท่านเดียวเองแฝงอยู่ข้างบนนะครับ ผม พี่น้ำผึ้งก็บอกหัวใจกอดๆนะครับ ผมคุณบึงก็นะครับทูจ้าเด้อนะครับ ผมนะครับ พี่น้ำผึ้งก็นะครับ ผมหัวใจกอดๆนะครับบ่าวกี้อ่าพี่พึ่งก็นะครับ สวัสดีคุณแมวแก่นะครับ ผมนะครับ พี่มินิดาก็น้ำผึ้งจ้านะครับ ผมนะครับฮ่าฮ่าฮ่าเปิดหน้ามีสีสันอ้าวจริงเหรอจริงเหรออย่าท้านะ คุณบึงนะครับ ผมอย่าท้านะนะครับ ผมแมวแก่ก็นะครับ ส่งสติกเกอร์รัวๆมานะครับนะครับ ผม เห็นแล้วก็จะวิ่งหนีกันหมดอีกตกใจอีกงานเข้าอีก นี่แน่ว่านะครับแลนใครแลนมันได้ป่ะที่นี่ <laughs> พี่น้ำผึ้งก็จ้านะครับผม <laughs> อย่าแล่นใครแล่นมันเด้อ หัวนั่นล่ะ แปลกแท้ คนคอมเมนต์เยอะๆมีแค่คนเดียวเอาแม่นบ่ล่ะเออคุณบึงว่าแปลกบ่ล่ะเอานะครับคุณแมวแก่ก็ส่งสติกเกอร์มารัวๆมานะครับผมพี่น้ำผึ้งนะครับก็บอกหัวโลดแล้วนะครับผมเอาคนคอมเมนต์นี่บ่แม่นน้อยเด้ที่อยู่ๆกันเนี่ยเป็นสิบดอกนาแต่ว่ามีอยู่แค่คนเดียวทางบนเนี่ยก็งงบ่ล่ะเตรียมตัวทุกท่านวิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> จะเปิดแล้วนะ ต้องเสียบัตรไหมต้องเสียค่าบัตรมาชมหรือเปล่าแหมเมื่อก่อนชมเมียงูนะครับก็ยังได้อ่าได้ได้เสียบัตรเข้าเนาะชมรถไต่ถังก็ยังเสียบัตรเข้านะคุณหวึงจะชมอาจจะดูช่างตุ้ยนี่ต้องเสียบัตรนะนะครับผม เมื่อวานนี้เจออะไรใช่ไหมแมวแก่บอกว่า เจ็บแล้ว <laughs> ขอบคุณมากนะครับนะครับผมนะครับพี่นัทก็บอกว่าคุณแมวแก่นะครับขนมหนึ่งห่อครับนะครับผม คุณบึงก็แปลกมากเนาะก็มันสงสัยไงเพราะว่าคนคอมเมนต์คนรันกันอยู่เนี่ยไม่ใช่น้อยคนนะ คนละสองบ้านก็มีนะครับว่าลุงป้าสวัสดีครับลุงป้าก็ยังมาเลยนะครับผมสวัสดีครับลุงป้านะครับผมนะครับคนไม่ใช่น้อยแต่ว่าข้างบนมีแค่คนสองคนก็ยังแปลกอยู่นะครับพี่น้ำผึ้งบอกก็ love สิบสามนู่นน่ะอุ้ยพี่น้ำผึ้งบอก love สิบสามนะครับคุณบึงก็บอกว่านะครับโอ้โอ้โอ้ออกเถอะออกเถอะทุกท่านนะครับมีแค่สี่คนเองเนาะเออแปลกไหมล่ะเนาะน้องพี่นัทก็บอกว่าสวัสดีครับนะครับคุณลุงป้านะครับผมนะครับเอาเราก็ต้องทำต่อไปนะครับผมพี่น้ำผึ้งก็บอกว่านะครับลมพัดตึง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 เอาลมมาลมมาลมมานะครับคุณบึงก็บอกว่าสวัสดีลุงป้านะครับ love love ค่ะนะครับผมนะครับสุดยอดเลยนะครับผม